ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม ฝนตกโปรยปลายลงมานะครับผม ควาญรักนะครับก็ได้นำ สีดอขุนเงินนะครับ มาทักทายกับ สาวน้ำหวานนะครับผม นี่ ตอนนี้รู้สึกว่าสีดอขุนเงินจะคันมากๆนะครับผม ก็เลยถูไถ ก่อนนะครับผม ดูน้ำหวานนะครับ ท่าทางจะรักขุนเงินนะครับผม มีถูไถตัวกันนะครับ ครับการเลี้ยงช้างนะครับผม เราก็ต้องปล่อยให้เขาได้ผ่อนคลายนะครับผม นี่ครับการถูต้นไม้นะครับก็ เป็นการผ่อนคลายอีกอย่างนะครับ นี่ สงสัยขุนเงินจะคันมากๆนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ก็พื้นที่นะครับที่เราฝึกช้างก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ควาญรักก็จะพาขุนเงินนะครับไปอาบน้ำไปกินน้ำนะครับผม ก็เลยพา แวะทักทาย สาวน้ำหวานก่อนนะครับ เวลาฝนตกนะครับช้างจะชอบเล่นแบบนี้นะครับผม ชอบถู ชอบเล่นโคลนนะครับ น้ำฝนกับช้างนี่ เป็นของคู่กันนะครับช้างจะชอบ มากๆนะครับผม ถูถูไถไถนะครับ เล่นกันหยอกล้อกันนะครับผม ไปแล้วครับน้ำหวานก็ตามนะครับ ขุนเงินก็มัวแต่คันนะครับถู นี่ครับสีไปสีมานะครับ ครับเดินไปแล้วครับหมุน น้ำหวาน กับขุนเงินนี่เป็นช้างที่ใจดีนะครับ ชอบเพื่อนมากๆนะครับ เอาน้ำหวานทำท่ายากแล้วครับผม เวลาฝนตกนะครับช้างก็จะชอบเล่นแบบนี้นะครับผม นอนนะครับ พักผ่อนนะครับ สาวของเรา ขุนเงินก็ไปจิกหญ้าน้ำหวานนะครับ ขุนเงิน น้ำหวานก็นอนนะครับ เล่นอย่างไม่อายนะครับผม น้องน้ำหวานนี่ติดนิสัยเด็กเหมือน สีดอขุนเงินหรือเปล่าเนี่ยน้ำหวานจ๋า ดูเต็มตัวนะครับ สาวคนตายาวของเราครับ สงสัยจะอยากพักผ่อนนะครับผม ดูนะครับว่าน้ำหวาน อาจจะนอนได้นานขนาดไหนนะครับ สงสัยน้ำหวานจะว่าโอ้ยอากาศเย็น ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน น่ารักมากนะครับน้ำหวาน ช้างนะครับเขาก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับผม การนอน การเล่น ก็เป็นธรรมชาติของช้างนะครับผมแต่ สำหรับช้างท้องนะครับก็จะเล่นเบาๆนะครับถ้าเล่นแรง ถ้าเราไม่เซฟนะครับผมก็จะเกิดอันตรายได้นะครับผม สงสัยน้ำหวานนี่จะหลับจริงๆนะครับ คุณเงินครับคุณเงิน คุณเงินจิกหญ้านะครับผมไปยืนกินหญ้าของน้ำหวานเฉยเลยนะครับ ไม่สนใจน้ำหวานเลยครับ น้ำหวานก็นอน เล่นไปด้วยนะครับผม นี่ พี่ควานพี่ควาน ให้น้ำหวานพักผ่อนก่อนนะคะ นี่ครับ ถ้าเป็นคนนะครับ พูดได้ก็จะพูดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปหาขุนเงินนะครับผม ไปดูขุนเงินสิ ว่า เอาไปกินหญ้า กินสับปะรดนะครับต้นสับปะรดของน้ำหวานหมดไปเท่าไหร่แล้วครับ ขุนเงิน ระวังควานลอยมาด่าเด้อ ขุนเงิน ควานลอยจะมาแล้วเด้อ นี่ควานลอยมาแล้วเด้อขุนเงินเด้อ ขโมยหญ้าควานลอยกินเด้อ น้ำหวานจะดุเอานะ กินอย่างสบายใจเลยนะครับกินเหมือนของตัวเองเลยนะครับขุนเงิน น้ำหวานตื่นแล้วนะครับผม ลุกขึ้นมาแล้วนะครับ หันหน้ามาทางขุนเงินนะครับ มานี่ขุนเงินมา มาขุนเงินมาเร็วมาหาน้ำหวานเร็ว หอบหอบหอบ หอบมาให้น้ำหวานกินด้วยเร็วหอบ เฉยนะครับ คุณมาเร็วเร็วเร็วคุณเร็ว กินเฉยนะครับผม มานี่เร็วคุณมา ขุนเงิน เร็ว มามามาหอบมา หอบมา หอบมานี่เร็ว เร็วมานี่เร็ว มา มาเร็ว มาคุณมา มาเร็วมา มา มาหอบมาให้น้ำหวานนะครับเอามานิดเดียวนะครับผมโอ้ยทิ้งอีก เนี่ยถูนะครับ ขุนเงินนี่คันมากๆนะครับ ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ